สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่าย reaction นะครับ เกม FiveM นะครับ เกี่ยวกับการเล่นเกม FiveM เป็นแนว MC หรือมอเตอร์ไซค์ขับนะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังเลยนะครับ
ตามผมมาเลยนะครับ
นี่ก็จะเป็นคลิป teaser ที่มีทำบุญคลับด้วยนะทำบุญบ้านก็คือ เขาเรียกว่าเป็นไงทำบุญโกดังของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็มีสงครามที่ผม ยึดถิ่นค้ายากันในเกม FiveM อะไรประมาณนี้ครับ
ซ้ายทางด้านหน้านะครับผมเลี้ยวซ้ายครับ ตาม
นี่ก็
ไปเรื่อยนะครับ ต่อไปเราจะพบกับทางโค้งทางด้านหน้านะครับก็
อันนี้ผมรวมมาให้แล้วนะแบบรวมทั้งทำสงครามแล้วก็ แนวเล่นเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงนะผมรวมมาคลิปมาแล้ว ลองดูกัน
ค่อยขับนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
เจอ พี่วิวจอดรอได้ไหมครับ
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
รอนะครับรอครับเลี้ยวขวานะชะลอ
สู่เส้นไฮเวย์หลักนะครับ เราจะทางเส้นทางโค้ง
อ๋อเขาบอกเราขับวนหน้าคุกใหญ่
โอเค
คือเขาขับไปเลยหรือว่าขับไปเลยแล้วให้เขาขับออกตามมา
ชะลอชะลอช้าๆก็ได้
ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ
ชะลอหน่อย
เลี้ยวขวาครับลงสู่ไฮเวย์หลักครับ
ชะลอหน่อยครับระวังครับทาง
สู่ทางหลวงชนบทหมายเลข 7นะครับ
ทางโค้งเนอร์
เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางสู่ ทางเมืองบนนะครับของทางเกาะ แต่
ตูมอาเด
ใช่ของทางกาโตมาเดครับ
อันนั้นสนุกมากนะที่ผมเล่น
เดี๋ยว เราจะจอดพักข้างบนก่อนนะครับผม ลงไปข้างบนกับเราเลยครับ ผมคุณนี่
นี่ก็จะขี่รถเป็นคลับมันมีหลายคลับนะ
เลยนะ
เดี๋ยวผมถ่ายแค่คลับผมมาแล้วก็เดี๋ยวมีคลับอื่นด้วย
เวลานะ
ขับเต็มสองถนนไปเลยแม่งดูจากตัวแล้ว
เดี๋ยวเราจะทำการจอดนะครับทางด้านหน้าผมก็ชะลอเลยครับทางใหญ่
เออ
แต่เข้าขวานะครับแต่เข้าขวา
ตัดเข้าไวจัด
จอดนะครับจอดนะครับ
ชะลอชะลอชะลอ
จอดครับจอดครับ
ชะลอ
อันนี้มันที่ผมจำความได้จะมีคนชนกันหรือเปล่า
ไปอีก ตรงไปอีกตรงไปอีกตรงไปอีกผู้นำเติมอีก
เนี่ย
ทางขบวน
ตายปะน่ะ
ใครโดนชนอ่ะ
นี่ไง
ประชาชนปะ
ขอตายปะน่ะ ตายไม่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 ตาย ได้อยู่
นี่
อ้าวตายว่ะมีคนตาย
เขาตายตั้งแต่แรกเราเรือใส่
อ๋อเออใช่ปะ
น้ำมาหาตัว
รถผมสวยมาชอบโคตรชอบเลยครับ Street Glide ปี 2003
นี่รอนปิดทางข้างบนนี้เผื่อมีรถสวนมา ไปนู่นอ่ะทางลงอ่ะ เอารถไปปิดไว้อ่ะ
แต่ละขับก็จะมีการแต่งตัวแตกต่างกันนะที่ผมดู
เออไปที่ครับ
แต่งตัวก็ต่างกันด้วย
ครับ เข้าวอ99เลยนะครับเพื่อมีรถมา
เฮ้ยขับชนนะเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ย
พี่ขับชน
มี
ไอ้หัวโล้นใช่ไหม
แล้วบางคนก็จะเห็นพวกที่มันจะมีใส่เสื้อกั๊กอะครับ แต่ว่าไม่มีสัญลักษณ์ก็คือนั้นคือเป็นแค่พวก ถ้าพูดกันใน MC เขาเรียกว่าพวก
ตายได้ไง
เขาเรียกอะไรดีอะ hang around ครับ hang around คือหมายถึงว่าพวกที่มารับวัฒนธรรมของ MC แต่ว่าไม่ได้อยู่ร่วมกลุ่มนั้น แค่ใส่เสื้อกั๊กหรือมาขี่รถอะไรเงี้ยครับ ชอบแบบขับรถนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยออกคลิปด้วย คือยังเก็บความรู้อยู่ครับของ MC นั้นอะไรเงี้ย แต่พวกที่ไม่สัญลักษณ์แล้วก็คือพวกที่ผ่านการ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน ผ่านความไว้วางใจของคลับแล้วของประธานแล้วเพื่อให้เข้าคลับได้อย่างเช่นเนี่ยคลับนี้คือเหมือนคลับเป็นพี่น้องของ Bad Angel เก่าเลยนะครับผมชื่อ Bad Angel นะ เป็นคลับพี่น้องเก่าแก่ที่รุ่นเก่าเขาจะรู้จักกันแต่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้จักมากตอนนั้น
หัวตำรวจโดน เฮ้ย ปั๊มแล้ว
นี่หมอ
ไม่เป็นไรครับผมให้ตำรวจมากองแล้วให้ตำรวจมากองนี้แล้วแหลกแล้วบอก
เปิดช่องทางให้หมอเลยได้ไหมครับผม
เออได้ครับอ๋อก็ เปิดแล้วนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือยังไม่เขาเรียกว่าเป็น prospect นะครับ คือยังไม่ได้การ เขาเรียกอะไรยังไม่ได้การรับ ความเชื่อใจจากประธานหรือคนในคลับนะครับ เลยไม่มีตาสัญลักษณ์ของคลับนั้นก็คือมีแค่คำว่า prospect แค่นั้นเอง นี่คือเป็นยศตำแหน่งของใน
ตำรวจเดี๋ยว
MC มอเตอร์ไซค์
วันเข้าวอมาคนหนึ่ง
ไม่ได้
อ๋อ9 7 99
ไม่ได้เอาวัวไป
ไม่เดี๋ยวก็ตามหลังก็ได้
นี่ก็ไม่มีอะไรมากเป็นกิจกรรมนะเดี๋ยวผมจะข้ามเลยแล้วกัน ข้ามไป
ไม่อยู่ไหมนี่
ไม่มีอะไรก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมซะมากกว่า ถ่ายรูปรวมของคลับ
เดือดอะ
เดี๋ยวอันนี้ก็จะจัดขบวนกันแล้วจัดขบวนกัน เยี่ยมไป
เดี๋ยว อ๋อนี่ไงนี่แบนเดี๋ยวขอให้แบนแทรกหน่อยนะครับ
ดู ไป ออกขบวนแล้ว
แล้วหน้าขับเราจะให้จอดรถไหนอะพี่
เดี๋ยวจอดฝั่งข้างหน้า
พี่อย่าแซง
จอดข้างหน้าเต็มเลย
เทลลี่ใจเย็น
เต็มกันไปหน่อย
ไอ้แดนอาเธอร์
ขับแม่งสองเลนเลยขับแม่งสองเลน อาเจอคนละเลน
ช้าหน่อยนะช้าหน่อยนะข้างหลังไม่ทัน
ได้หน่อยช้าหน่อยขับไม่ทันเลยขับไม่ทันเลย
กดแต่เอากดแต่เอากดแต่
เป็นถนนเลยขับขับก็ได้
นี่ก็เป็นการขี่รถไปเฉยๆนี่ก็ข้ามเลยก็ได้มั้ง ดูไปไหนดูไปไหนผมถ่ายวิวอยู่
ขับไปดูเลยเอ้ยแวมตักหน้าเลย
เฮ้ยใครชนกันแล้วใจเย็น
ปั๊มใหญ่ก็ได้นะ
ใจเย็นใจเย็น
ใหญ่หน้า
ใหญ่ดีกว่า
ไว้ปั๊มใหญ่ไว้ปั๊มใหญ่ไว้ปั๊มใหญ่
ใหญ่เอ้ย
ครับผมตอนนั้นน่าจะมีประมาณ10กว่าคนได้นะไม่นับ
รีบอะไร
prospect ตอนนั้นประมาณ10คนได้ ก็ถือว่าสนุกเลยขี่รถกัน
ใครชอบ ขับ แจ็คเลอร์นำ
307
แบบเหมือนตอนที่แจ็ค เลอร์เนี่ยหนีตำรวจอ่ะแล้วก็โดนตรงเนี้ยฉากนี้เลย10 ล้อชนอ่ะ
นี่ก็จะเป็นการมาที่บ้านแบดเลี้ยวโค้งเข้า
ความเร็วนะ ถ้ามันมีล็อกความเร็วจะสวย
นี่
รถเราไม่ต้องใส่ก็ได้ รถเราไม่จอด
ข้างในเลยจอดข้างในหมดเลยพอ
รถเราจอดไหน
นี่ก็จะเป็นบ้านคลับของพวกเราก็จะมีสนามมวยมี ซ่อมโรงซ่อมรถ
เดี๋ยวขับนอก
ที่ซ่อมรถอะไรเงี้ยครับบาร์ โต๊ะสนุกอะไรอย่างงี้ห้องประชุม เปลี่ยนมาจอดหน้าอู่กันหมดเลย
เอาบอล
รู้จัก แล้วก็มาทำความรู้จักก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูทำความรู้จักของ MC
ครับ ไม่เจอนานคิดถึงครับสวัสดีครับ
นี่ก็จะเป็นกอดกันอะไรประมาณนี้ก็ทำความรู้จักกันชื่ออะไร
ฉีดยา
เนี่ยประมาณนี้ก็กอดกันอะไรอย่างนี้ แต่ละเขาเรียกว่าแต่ละแพทในเสื้อกั๊กก็จะต่างกันด้วยมีความหมายต่างกันของแต่ละคลับเรื่องราว นี้ต่อไป เป็นเรื่องทำสงครามแล้วก็คือแบบว่ายึดถิ่นขายยากันนะตอนนั้นคือยึดถิ่นขายยาทำสงครามกลางเมือง อันนี้น่าจะเป็นคลับโซเดอร์นะที่เล่นสงครามกัน เป็นหมัดอย่างเดียวนะตอนนั้นไม่มีอาวุธเลย ผมไม่เล่นอาวุธกัน
สวย
<laughs>
เออ อะไรจะตายแล้ว
ผมต่อยผู้หญิงเลย
โอเค ไอ้หมดพี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวตัวเดียวตัวเดียว แบกกันเล่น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  อยู่นะเราได้อยู่นะ
อันนั้นสนุกมากมันมีหลายช็อตนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายวันนี้น่าจะเป็นสงครามที่น่าจะมันสุดและใหญ่สุด
หมดป่ะ ปล่อยเลยปล่อยปล่อยกันเลยปล่อยปล่อยไปทีละคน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 ปล่อยเลยปล่อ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 ยทีละคนทีละคนเลย
ยืมพวกกระหายเลือดไอ้สัตว์
ปล่อยผมก็ปล่อยไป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  หมดยังหมดแล้ว
เนี่ยตายละ
ไปเราหนีเลยเพราะเรา
มาด้วยมาด้วยมาด้วย
ขอโทษขอโพยกัน
ด้วย ด้วย
ขอโทษขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษขอโทษด้วยนะครับ
ไอ้ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เจอ ไอ้หลังเพื่อน
อยู่นี่
นั้นเราไปโรงพยาบาลเลยปะ ได้ได้พี่
โคตรเท่เลยคิดถึงนะผมคิดถึงมากเลยนะแต่ว่าก่อนจะกลับมารวมตัวได้ก็ยากตอนนี้ก็เรียนกันหมดแล้ว ติดธุระ OC กันหมดแล้ว OC ก็คือชีวิตจริงนะครับ IC ก็คือ ในเกมเขาเรียกกันนี้ใน FiveM นี่ เผื่อบางคนไม่รู้นะ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะคลิปที่ผมทำ reaction ถ่าย FiveM นะครับ ก็อยากกลับไปเล่นนะคิดถึงมากเลยคิดถึงแบบมากๆอยากจะกลับไปรวมตัวอีกครั้ง โอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย